สมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ประมาณ 30 บาท 5 สตางค์
สวัสดีครับ เวลาเราไปร้านอาหารในห้างเนาะเมนูที่จะต้องสั่งนะครับก็หอมทอดหรือ onion ring นะครับวันนี้ผมจะชวนไปทำหอมทอดกันนะครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรรสหม่าล่าโหแซ่บมากๆแล้วก็วันนี้มีเคล็ดลับด้วยนะครับว่าทำยังไงถึงจะให้กรอบกรอบกรอบแบบไหนนะครับนี่ กรอบแบบนี้ฮะ กรอบมากกรอบนานไปดูในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมจะหั่นหอมก่อนนะครับ สำหรับหอมทอดนะครับเราก็จะหั่นเป็นแว่นๆนะครับ ผมไม่เคยเสียน้ำตาให้ใคร นอกจากหอม เสร็จแล้วเราก็จะมาแยกหอมของเรานะครับออกเป็นวงๆนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเราไปผสมแป้งกันเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาผสมแป้งกันนะครับ ผมก็จะใส่แป้งทอดกรอบตราหมีคู่ดาวลงไปเลยนะครับ ตามด้วยน้ำเย็นจัดนะครับ จะเพิ่มความกรอบให้กับแป้งของเรานะครับคนให้ทุกอย่างเข้ากันเลย บางคนอาจจะถามนะครับว่าเอาน้ำเย็นจัดแค่ไหนนะครับเอามือไปแช่แล้วปวดมือแค่นั้นพอครับ คราวนี้ส่วนผสมแป้งกับน้ำเข้ากันดีนะครับเดี๋ยวเตรียมทอดหอมทอดกันเลยนะครับเดี๋ยวเรานำหอมนะครับลงชุบกับแป้งเลยนะครับ เราจะใช้ไฟกลางนะครับในการทอดหอมทอดของเราจะได้กรอบทั่วนะครับถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงนะครับด้านนอกสุกแต่ด้านในยังแป้งยังไม่สุกดีนะครับมันก็จะไม่กรอบนะ สังเกตแป้งนะครับพอแป้งเริ่มเหลืองนะครับเดี๋ยวเราก็เตรียมนำขึ้นได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็นำหอมที่เราทอดนะครับมาใส่ในโถเขย่าของเราแบบนี้นะ ในถ้วยนี้นะครับจะเป็นพริกหม่าล่านะครับสามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์ทั่วไปเลยนะครับใส่ตามความชอบนะครับผมใส่ไป1ช้อนกาแฟนะครับ แล้วก็ปิดฝาค่อยๆคลุกแบบนี้ เวลาเขย่าอย่าเขย่าแรงนะครับเดี๋ยวหอมทอดเราจะแตกหมดนะครับค่อยๆพลิกไปแบบนี้ เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำมาใส่ จานเลย โอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหอมทอดรสหม่าล่าของเรานะครับ ว่าแล้วก็ชิมซะเลยนี่ ยังไม่ต้องจิ้มซอสนะครับ
Oh my gosh.
กรอบจริงเผ็ดจริงด้วย อร่อยมากๆสำหรับผงหม่าล่านี่ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับหอมทอดสูตรนี้นะครับผมใช้แป้งทอดกรอบตราหมีคู่ดาวนะครับเราต้องบอกว่าผมเคยเทสเมื่อคราวที่แล้วนะครับที่เราแชร์วิธีการทำกุ้งเทมปุระไปเนี่ยบอกเลยนะครับว่ามันกรอบมากๆแล้วก็ไม่ต้องปรุงรสเพิ่มแป้งทอดกรอบตราหมีคู่ดาวมีรสชาติที่อร่อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็กรอบนานด้วยนะครับ กรอบจริงไปดูต้นทุนกันดีกว่านะครับ แซ่บ อร่อยมาก
ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของหอมทอดรสหม่าล่ากันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมคำนวณให้ดู 2 แบบนะครับ แบบสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่จะทำกินเองกับแบบพ่อค้าแม่ค้าที่อยากจะนำสูตรนี้ไปทำขายสร้างรายได้นะครับ มาดูแบบแรกสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านก่อนนะครับสำหรับหอมทอดหรือ onion ring ของเรานะครับ ใช้วัตถุดิบไม่กี่ตัวเองนะครับ จะมีหอมหัวใหญ่ในสูตรนี้ผมใช้ 2 หัวนะครับ 14 บาท 16 สตางค์ แป้งทอดกรอบตราหมีคู่ดาวนะครับ ใช้ 240 กรัม 12 บาท น้ำสะอาดนะครับ ใช้ประมาณถ้วยครึ่ง 345 กรัม 45 สตางค์นะครับ มีพริกหม่าล่าก็เสิร์ฟ 1 จานก็ใช้ประมาณ 1 ช้อนกาแฟนะครับ ใส่เยอะมันจะเค็มแล้วก็เผ็ดนะครับ ใช้ทั้งหมด 7 ช้อนก็7บาท 88 สตางค์ น้ำมันสำหรับทอดนะครับ แล้วก็จะมีซอสมะเขือเทศที่เราเสิร์ฟคู่กันนะครับ เวลาเสิร์ฟลูกค้านะครับ ก็ประมาณ2บาท 10 สตางค์ รวมค่าใช้จ่ายในการทำหอมทอดสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ จะอยู่ที่ 44 บาท 9 สตางค์ ต่อไปมาดูการคำนวณต้นทุนสำหรับร้านอาหารกันบ้างนะครับ ในการคำนวณต้นทุนอาหารสิ่งสำคัญที่จะต้องใส่ก็คือค่ายิวนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ ผมจะมีค่าแรงนะครับ ใช้เวลาเผื่อประมาณ 1 ชั่วโมง นอกจากนี้ก็จะมีอื่นๆอีก 20% นะครับ อื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น 20% ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมดสูตรนี้นะครับทำได้ทั้งหมด 7 จานนะครับเวลาเราทำขายเราก็จะเลือกเฉพาะช่วงกลางๆของหอมนะครับที่มันเป็นวงๆก็ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 15 บาทต่อจาน มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับ สมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ประมาณ 30 บาท 5 สตางค์ เวลาเราขายนะครับ สมมุติผมขายชุดละ 29 บาทนะครับ ก็จะได้กำไร 13 บาท 97 สตางค์นะครับ ก็ถือว่ากำไรดีอยู่นะ และราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่ด้วย แล้วก็สำหรับสูตรนี้นะครับ สามารถทำได้ 2 แบบเลยนะ อาจจะเอาผงมาล่าผสมกับแป้ง แล้วถึงค่อยเอาหอมไปชุบแล้วก็ทอดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการความเข้มข้นหรือรสชาติที่เข้มข้นขึ้นนะครับ ใช้วิธีแบบในคลิปจะดีกว่านะครับ คือโรยพริกหม่าล่าหลังจากที่ทอดเสร็จแล้วนะครับ ตัวพริกหม่าล่ามันก็จะเคลือบด้านนอก เวลาเรากินเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้รสชาติของพริกหม่าล่าที่ชัดเจนขึ้น ที่สำคัญเวลาที่ใส่พริกหม่าล่าแล้วเวลากินความเลี่ยนก็จะลดลงด้วย ลองนำกลับไปทำดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมแชร์ทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ